โอ้ล่ะผมจะเก็บมันไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้อนาคตล่วงหน้าเราจะเป็นยังไงนะเราจะตายร้ายดีไม่รู้ เออ ทำไมตอนนั้นไม่โตวะเนี่ย เออไม้มีแฮะไม้เราหมดแล้วอ่ะ เออเอาไปเลยไม้เราหมดแล้วแต่เราก็ยังสร้างที่ขุดได้โอเค เราไปแผ่เรื่องไปรางรถไฟกันแล้วกันนะ ชื่อ โอ้ย เอาล่ะลงไปเลย โอ้ลืมไปเดินทางทางที่ใครขุดวะเนี่ยลูกผมขุดวะเนี่ย เอาไปช่วยนี่คาบสองอันเลยเหรอ คาบสองอันเลยเหรอ ผมเห็นเยอะผมเก็บข้างบน ถ้าคาบสองอันเดี๋ยวมันจะฆ่าคนมันจะฆ่าผู้ช่วยคาบบ้าเยอะเกินอันเดียวก็พอแล้วแหละแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วทีนี้เสียไปเยอะเลยนะมันจะลืมไปสิมันมีพันพังนะผู้ช่วย ถ้ามันพังนี่แล้วก็ซวยเลยนะ เออลืมไปฮะเอาละผู้ช่วยไม่ต้องเกรงกลัวเพราะว่าเรามีทางนี้ผมขุดไว้แล้ว อันนี้คือผมสำรวจมาแล้วนะตรงนี้มีไม้แฮะ โอเคเรามีไม้อยู่ เออตรงนี้ไม่มีอะไรนอกจากถ่านที่โคตรจะเยอะและตรงนี้เหมือนจะมีทางอยู่ เอ๊ะ อืมไม่มีอะไรแฮะมันมีแค่ดินน่ะ ผู้ช่วยก็ป้อนนี่หมดที่จะป้อนให้ได้เลย เอ่อทางนี้ เหมือนจะเป็นทางรางรถไฟอยู่นะโอเค ผมก็จะป้อนเหมือนกันแต่ผู้ช่วยก็ป้อนไม้ไปด้วยกันนะ เอาละเราก็ต้องป้อนสิ เฮ้ เออ ผู้ช่วยถึงเขาจะเจอเดี๋ยวก็ใช้แบบสิ้นเปลืองนะ แต่ว่าไม่ได้มันไม่ต้องบังคับเขาอะไรก็ก็เราก็ต้องใช้อะนะแต่เราไม่ใช้เราก็เก็บมันมาทำไมล่ะเออ แค่อย่าเข้าไปใช้ ไปคาบเกาะอย่างนั้นแล้วกันนะ เออคาบเกาะนี่สวยเลยเรามีเกาะแต่เราไม่ได้ใช้ อืม มันใช้ประโยชน์ไม่ได้แหละมันแค่ป้องกันอ่ะ เออมันป้องกันอ่ะอย่าคือใช้ประโยชน์แต่ขุดแล้วตีก็ได้อะแค่นั้นอ่ะมันก็กันแค่นั้นอ่ะ มันกับตีขุดได้อ่ะ อึ๊บนี่ ส่วนที่ขุดทำฟางเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเต้าผมเอาไปที่เอาไปเอาแบบผมค้าไปที่ทำฟางอ่ะเออทำข้าวปลูกข้าวอ่ะ นั่นแหละผมจะเสียใจเลยนะ ข้าวอันกากาก็ได้แล้วอ่ะเออ เออนี่เลยล่ะเรามีเหล็กอยู่เยอะสุดๆเลย อ่ะโอเค โอ้โหข้างบนนั้นอาจจะมีอยู่แฮะ เออเก็บเก็บโอเค เหมือนว่ารางรถไฟอาจจะหมดแล้ว แต่ว่าเราอาจจะเชื่อใจไม่ได้เราก็ขุดไปเรื่อยๆกันนะกัน เออดีนะผมคราฟสำรองมา เออ ข้างล่างนี้โอ้ ขุดดิ เออทางเดิมเลยเนี่ยผู้ช่วยเห็นเราไหม เฮ้ย บนหัวพอดีเหล็กมีเหล็กข้างบนหัวแล้วเนี่ยไม่รู้ ไปจื้อขุดมาให้หมดเอ้ย เฮ้ยรางรถไฟก็กันได้เหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย โอ้โหเพิ่งรู้ไปสู่ตั้งเหมือนตะกี้เลยเนี่ย เฮ้ยรางรถไฟมันกันได้ด้วยนะฮะเพิ่งรู้ว่าเนี่ย จืบนี่โอ้เหล็กเยอะโอ้ย ไม่น่าเหล็กคอมเออ ผมต้องไปใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอเค เราไม่ใยมุมอยู่สองอันนะผู้ช่วย เราเนี่ยต้องการใยมุมเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วโอ้ยเธอนี่โคตรเยอะเลยอะ เราผู้ช่วยเอาดาบมาก็ได้นะผู้ช่วยผู้ช่วยมีดาบนะ ถ้าผู้ช่วยมีดาบก็ตีใยมุมเลยเพราะเรามือเปล่าก็ตีไม่ได้แล้วมันเหนียวเกิน เออเอาชื่ออ่าอึ๊บนี่หมดไหม ไม่แน่ใจครับทุกคนผมไม่แน่ใจฮะต้องขุดดูพิสูจน์ว่ามันหมดหรือยัง โอเคหมดแล้ว เรามีเหล็กอยู่สิบสามก้อนรวมๆก็สามสิบกว่าก้อนหรือสี่สิบกว่าก้อนก็ได้ เราเราอาจจะมีชั้นสองไหมนะ มันไม่มีอ่ะเสียใจอ่ะ อ้าวผู้ช่วยกูทำไมเนี่ยว่า ผมรู้สึก แปลกๆกับตรงนี้แฮะผู้ช่วยรู้สึกว่าเหมือนตรงนี้มันจะมีอะไรแฮะความรู้สึกมันพาไปเองอะ ความรู้สึกมันพาไปแฮะ นี่แหละผู้ช่วยเราขุดไปลึกๆเราอาจจะเจอของดีความรู้สึกผมมันจะเป็นอย่างนั้นนะ เอาล่ะผู้ช่วยไม่ต้องเกรงกลัวผู้ช่วยเรามีท็อตอยู่ นี่ความมืด เออผู้ช่วยเอาท็อตไหม ชื่อ เอ่อลืมไปแล้วว่าเราไม่มีบอกไม้ ผู้ช่วยมีอะไรจะมาเอาอะไรจะเอาอะไรเปล่า เฮ้ยอะไรเนี่ย มีอะไรเหรอ ช่วยเป็นอะไรเนี่ย ไอ้เนี่ยผู้ช่วยบ้าไปแล้ว เดี๋ยว ผมไปดูต้นไม้ก่อนแล้วกัน ไม่ช่วยต้องขุดทางนี่วะเนี่ยเฮ้ยหรือว่า ทางนี้มันเออ เออลืมไปแล้วผู้ช่วยตั้งเฮ้ยอะไรเนี่ยเอาไป เอาไป เอาตายเอาของของหมดเลยเต็มหัวมาเลย เอา ของ เอาที่ขุดที่ขุดอยู่ตรงนั้นน่ะโถ่ย เอาล่ะ ช่างแล้วกัน โอเคไม่มีอะไรแล้วที่จะสำรวจส่วนผู้ช่วยก็อยู่บนแล้วนะขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อย ขึ้นสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วผู้ช่วยลาก่อย เอาล่ะคุณไปนั้นส่วนมันมาอยากใครดูที่ไหนกันผู้ช่วยอยู่ข้างบนแล้วเขาตัดเองไม่ได้กันนะ เออ อืม สำรวจโอ้ย ทางมันผู้ช่วยถึงการทางนี้แฮะ รู้สึกแปลกเออเออก็ทางเดิมนี่หว่า เอาล่ะเราขุดเลยแล้วกันนะ อึ๊บเดี๋ยวจะอ่านี่ ต่อมาเลยต่อมา ต่อมาอืม มืดแล้วอ่ะอยากได้แกะ อืมอยากมีแกะ ขอแค่ตัวนี้ก็พอละเรามีเหล็กเยอะแล้วอ่ะผมก็สามารถทำเอ่อสร้างที่ตัดขนแกะแล้วก็นู่นได้แล้วอ่ะเออ แค่ตัวเดียวก็พอ โอ้โหได้ที่ขุดเพชรไปด้วยวะ ยี่ได้ที่ขุดเพชรมาอือ เอาล่ะ เราไปตรงนู้นต่อเลยแล้วกันนะนะรู้สึกมันรู้สึกมัน มันอะไรนำพาออกไปตรงนั้นแฮะ มันแบบมันลึกเหมือนเราเหมือนอุโมงค์อะเหมือนอุโมงค์แฮะความรู้สึกงั้นเลยเอาล่ะ เดี๋ยวผู้ช่วยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวผู้ช่วยมาด้วยนะเอาท็อตเอาไม้เอาไม้มาเยอะๆเลย หรือเออผู้ช่วยไม่ไม้เนี่ยวะ ไม่ไม้นี่ ผู้ช่วยได้ขุดไม้ไปที่นี่ปะ เอาล่ะ เราไม่มีไม้งั้นเราก็เอาไม้นี่ก่อนแล้วกันนะเฮ้ยผู้ช่วยก็ตัดแล้วนี่นาทำไมมันไม่อยู่อ่ะ บอกว่าดินเป็นงูแล้วอ่ะ รู้สึกอย่าไปตรงนู้นอ่ะไปไม่ได้อ่ะโอ้ย ช่างมันแล้วกันนะ เอาล่ะผมต้องสำรวจก่อนแล้วกันว่าของผู้ช่วยอยู่ไหนผมได้เอาให้หมดเลย โอเครับประกันว่าผมผู้ช่วยหายไปแล้วก็คงเอามาแล้วแหละ เอาไปหมดผู้ช่วยแทบจะไม่เหลืออะไรบอแบแล้ว เออ เออมันก็มีท็อตนี่หว่าเอาล่ะแล้วก็มี stick นี่หว่า stick เอ้ยเหล็กนี่หว่าเอ้ยเหล็กนำพามา แสดงที่ดินอาจจะมีอะไรกันอยู่ได้นี่เหล็กอุ้ยเหล็กเยอะเยอะเยอะโคตร โอ้ย โอ้ยดีแฮะโอ้ย อ๋อตกใจเลยตกใจเลย ดูข้างล่างนะแม่เฮ้ยข้างล่างนี่แปลกฮะ เฮ้ยทำผู้ช่วยเราเจอถ้ำมาทุกคน เจอถ้ำไหมโอ้โหสูงเยอะนะเนี่ย อุ้ยมืดมืดมืดโคตรเลย ทำเปล่าทำเปล่าทำทำ ทำหรือเปล่า สวัสดีครับ เฮ้ยทำนำพามาทุกคน เฮ้ยเจอถ้ำ โอเคข้างหน้าเราไปถ้ำอยู่ ถ้ำนำพามาที่นี่แฮะ เอาล่ะแล้วก็สร้างทางเดินแล้วกันกลับบ้านไม่ถูกนะกลับบ้านไม่ถูก ไปชื่อ ปึ๊บปึ๊บ โอเค ถ้าผู้ช่วยมาก็มาได้ไม่ว่า ก็ถือว่าผู้ช่วยได้ขุดด้วยช่วยขุดกัน เออ โอเค ผู้ช่วยถ้ามีอะไรเกิดมาที่บ้านเราเนี่ยเอารั้ว เอารั้วรถไฟหอบมาเลยรางรถไฟมันมีรั้วนะเอาไว้ขังอะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมจะใช้ขุดไปหาผู้ช่วยด้วยกันเผื่อมีไม่แน่มีมั้ง มันคงไม่มีอะไรเกิดหรือเปล่า